สวัสดีค่ะ พบกับพวกเรา Sanyudenso Thailand นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะนำเสนอ process ในการ Delivery Part นะคะ ก็คืออันนี้คือพื้นที่อะไรคะ
นี่เป็นพื้นที่สำหรับเตรียมส่งมอบให้ลูกค้าทางภายในประเทศและต่างประเทศค่ะ
แล้วหนูมีหน้าที่ทำอะไรบ้างคะ
เรามีหน้าที่ในการตรวจสอบ part number กับจำนวนให้ตรงกับใบสั่งซื้อของลูกค้าค่ะ
ในส่วนของพนักงาน out going นะคะ ก็จะทำการตรวจสอบ Part Name Part Number Packaging และจำนวนงาน ตามเอกสารหรือ Invoice ที่ทางเซลล์จัดมาให้นะคะว่าการชิปปิ้งงานในแต่ละล็อตที่ลูกค้าร้องขอจำนวนก็ให้ตรงกับหน้างานที่ชิปปิ้งไปในล็อตนั้นๆค่ะ เมื่อตรวจสอบชิ้นงานตรงตามเอกสารแล้วนะคะ ก็พนักงานก็จะนำตัวชิ้นงานขึ้นกับตู้คอนเทนเนอร์นะคะ เพื่อทำการส่งมอบลูกค้า เมื่อพนักงานทำการขึ้นตู้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะทำการตอกไม้กระดาน เพื่อไม่ให้ชิ้นงานเกิดความเสียหายระหว่างการส่งมอบค่ะ
ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราก็ได้นำเสนอ process งานชิปปิ้งไปแล้วนะคะ
ค่ะ ส่วนเราจะนำเสนอ อี พี ถัดไปด้วยขบวนการไหนนะคะ ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามพวกเราชาว Sanyu Thailand ด้วยค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกด Subscribe ให้กับเราชาว Sanyudenso Thailand ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ